สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปริยนุชกิริยา ครูโรงเรียนพุทธิโสภน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตหนึ่ง จะมารายงานการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในรายวิชา coding โดยการใช้สื่อ เกมไอติมหรรษาสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หก แรงบันดาลใจในการจัดทำสื่อเกมไอติมหรรษา ซึ่งเป็นกิจกรรม Unplug Coding ระดับประถมศึกษา เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนรู้จักการคิดวิเคราะห์ การแก้ไขปัญหาอย่างเป็นระบบ เป็นขั้นตอน รู้จักวิธีการเขียนอัลกอริทึม แสดงวิธีการหรือขั้นตอนในการแก้ไขปัญหาอย่างง่าย ให้ได้ผลลัพธ์ที่ถูกต้อง ลำดับต่อไป ขอเชิญรับชม การจัดกิจกรรมการเรียนรู้โดยใช้สื่อเกมไอติมหรรษาได้เลยค่ะ ตอนนี้มีแม่มด แม่มดเนี่ยจะต้องไปหาไม้กวาด นักเรียนจะพาแม่มดไปหาแม่กวาดไม้กวาดได้อย่างไร อ๋อ ไปทางไหนอะคะ เดินอ้อมไปตามเส้นทางใช่ไหม เดินไปตามเส้นทาง ถ้าเจอทางตันล่ะ นักเรียนจะไปเส้นทางที่ใกล้ที่สุดหรือไกลที่สุด ใครไปใกล้ที่สุดยกมือขึ้น อ่า ใกล้ที่สุดนะ ใครไปไกลที่สุด เอ้า อ่า มีคนไปไกลที่สุดนะ อ่า ตอนนี้ครูจะย้อนถามนักเรียนว่า เมื่อนักเรียนจะมาโรงเรียน นักเรียนจะเลือกไปเส้นทางที่ไกลที่สุดไหม หรือใกล้ที่สุด ใกล้ที่สุด อ่า ถ้าไกลที่สุดก็มา ไม่ถึงมาสายใช้เวลาไปอีก เห็นไหมคะ เราจะต้องเลือกเส้นทางที่ ใกล้ที่สุด ถูกไหม ไปทางไหนเนี่ย ใครเจอทางตันแล้วบ้าง เจอไหมคะ เจอเนาะ อ่าในการเดินทางของแม่มดเนี่ยมันมีหลายเส้นทางนะคะ เราจะเลือกเส้นทางที่ใกล้ที่สุดเพื่อไปหาไม้กวาดได้ โดยเร็วที่สุดถูกไหมคะ ถูกนะ อ้าว ต่อไป ครูอิฟจะ ใช้คำถามสอบถามนักเรียนอีกว่า ถ้านักเรียน มาโรงเรียนโดยฝนตกเนี่ยฝนตก นะคะฝนตก แล้วมีเส้นทางให้นักเรียนเลือก นักเรียนจะเลือกทางที่ใกล้ที่สุดหรือไกลที่สุด ใกล้ที่สุดนะ ส่งตัวแทนมารับค่ะ นี่ลูก ไปกลุ่มที่สอง ข้างหลังเหมือนเดิมส่งตัวแทนมารับ ไม่ได้ปากกามาแจ้งครูอิฟด้วยนะคะจะได้เอาให้ เอามาไหม ไม่ได้เอามาเนาะเดี๋ยวมาคืนนะกลุ่มที่สอง แบ่งหน้าที่กันให้เรียบร้อยใครมีหน้าที่ทำอะไรหนึ่ง วิเคราะห์โจทย์สองแก้ปัญหา สาม เขียนอัลกอริทึม แบ่งหน้าที่กันให้เรียบร้อยนะคะใครมีหน้าที่ทำอะไรในกลุ่ม แบ่งกลุ่มเรียบร้อยแล้วเนาะ นักเรียนจะได้รับ ชุดเกมนะคะประกอบด้วยหนึ่ง เป็นเกมไอติมหรรษา นะคะ เดี๋ยวจะอธิบายการเล่นให้ฟัง หนึ่งกลุ่มจะได้รับหนึ่งชุด นะคะหนึ่งกลุ่มจะได้รับหนึ่งชุดนะ ในนี้จะเป็นแถบแม่เหล็กสามารถนำมาติดได้เลย การเริ่มต้นไอติมนะคะ คนแรกรสแรกจะเป็นรสช็อกโกแลตก่อน คนที่สองรสชาไทย คนที่สาม จะเป็นรส สีชมพูรสสตรอเบอรี่ตั้ง ไว้แบบนี้ ทุกกลุ่ม เดี๋ยวเอามาเรียงติดตรงนี้มีแถบแม่เหล็กนะคะ สองครูจะให้โจทย์แต่ละกลุ่ม ให้โจทย์นะใคร ที่ แก้โจทย์ปัญหาได้แล้ว นักเรียนต้องมอบหมาย เพื่อนในกลุ่ม นะคะมอบหมาย เขียนใบงานตรงนี้ แก้โจทย์ข้อที่หนึ่งโดยเขียนอัลกอริทึม หนึ่งควิปให้โจทย์มานักเรียนจะทำยังไง อย่างเช่น ให้โจทย์มา เธอจะดึง ช็อกโกแลตออกก่อนได้ไหมคะ เปลี่ยนรสชาติตามลูกค้าที่มาสั่งเนี่ย เธอจะดึงช็อกโกแลตออกก่อนได้ไหมคะ เพราะช็อกโกแลตอยู่ลำดับสุดท้ายดึงออกก่อนได้ไหมคะ จะต้องเอาอะไรออกก่อน สตรอเบอรี่ออกก่อนนำมาวาง ชาไทยออก ช็อกโกแลตออก แล้วก็ นำ รสชาติตามที่โจทย์ให้มา เขียนออกมาเป็นวิธีการแก้ปัญหาอย่างเป็นขั้นตอนนำอะไรออกอะไรออก โจทย์ข้อที่หนึ่งข้อที่สองข้อที่สาม เนาะ ครูจะทำเครื่องหมายไว้ จะจับเวลาไว้ว่ากลุ่มไหนแก้โจทย์ปัญหาข้อที่หนึ่งเรียบร้อยนะคะ ใช้เวลากี่นาที เนาะใช้เวลากี่นาทีนะ จากนั้นเนี่ย แก้ปัญหาทั้งสามปัญหาแล้ว เวลาที่เร็วที่สุดที่นำมาส่งครูอิฟ และก็ถูกต้องทุกปัญหาทั้งสามปัญหานี้นะ กลุ่มนั้นชนะ ตอนนี้ทุกกลุ่มชู ที่ติดเริ่มต้นเรียบร้อยแล้ว ทุกกลุ่มชูเลยค่ะ ติดให้ติดให้ถูก วางกลับดีๆกับลูก ถือดีๆ ถือแบบนี้ มันจะได้ไม่หลุด ไม่ใช่ถือตรงปลาย ถือแบบนี้ เออ เออ ถือดีๆ ทุกกลุ่มวางเรียบร้อยแล้วนะ ทุกกลุ่มวางเรียบร้อยแล้วนะ อ้าว โจทย์ข้อที่หนึ่ง โจทย์ข้อที่หนึ่งจะต้องเอาอะไรออกก่อน เอาแล้วคนเขียนเขียนนะคะ โจทย์ข้อที่หนึ่ง ไป ไปฝั่งโน้น จากซ้ายจะเป็นเริ่มต้นนะคะ ขวาจะเป็น สิ่งที่จะต้องได้ เอาอย่าลืมเขียนนะ อย่าลืมเขียนนะ เขียนด้วยนะคะ มอบหมายหน้าที่คนเขียนอัลกอริทึมด้วยนะ เอาอะไรออกก่อน เอาอะไรวางไป แบบเลเวลหนึ่ง ยังเป็นโจทย์แบบเลเวลหนึ่ง เสร็จแล้วเนาะ
ก็ตามด้วยรสชาไทยและรสช็อกโกแลต
ต่อไป โจทย์ข้อที่สอง โจทย์ข้อที่สองนะ โจทย์ข้อที่สอง
แล้วก็เอา แดงแล้วก็น้ำตาลใส่
โจทย์ข้อที่สามของเรา อ่า เห็นไหมคะ นักเรียนต้องพิจารณาก่อนว่าในรสไอศครีมของที่เรามีอยู่มีรสไหนบ้างที่เป็นรสเปรี้ยว พิจารณาดูนะ แต่ละรสมี รสไหนบ้างที่ เป็นรสเปรี้ยว กลุ่มที่ แปด ลำดับที่หนึ่ง กลุ่มที่ เจ็ด ขอถ่ายรูปผลลัพธ์หน่อย กลุ่มที่ สี่ เจ็ด สี่ เจ็ด สี่ หก เดี๋ยวรอชูก่อนนะ เจ็ด สี่ หก กลุ่ม เดี๋ยวขอถ่ายรูปผลลัพธ์ก่อน อย่าเพิ่งเอาผลลัพธ์ออกนะ อย่าเพิ่งเอาผลลัพธ์ออกนะ เจ็ด สี่ แปด เจ็ด สี่ หก กลุ่ม สอง โชว์ผลลัพธ์มา กลุ่มสอง กลุ่ม กลุ่มสอง สาม ห้า ชูค่ะ สอง สาม ห้า กลุ่ม หนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงลูก ปัทวี ปัทวี กลุ่มห้า หนึ่ง อ้าว ตอนนี้ทุกกลุ่ม ชูผลลัพธ์ขึ้นมาพร้อมกัน เดี๋ยวเราจะเฉลยในข้อที่สามนี้ ขอดูก่อนสิ กลุ่มไหนแตกต่างจากคนอื่นบ้าง จะมีกลุ่ม กลุ่มที่ สาม ฉันอยากกินรสเปรี้ยวก่อน อยากกินก่อน ต้องนำไว้ข้าง บน ในแปดรสชาตินี้ไอติมไหนบ้างที่เป็นรสเปรี้ยว ราสเบอร์รี่กับ มะนาว น้องมะนาวสีอะไรคะ สีเหลืองนะคะ ใครจะวาง ราสเบอร์รี่ก่อน นักเรียนวางก่อนไหม วางอะไรก่อน อัลกอริทึมจะไปยังไง
เอาอะไรออก เอาโจทย์ออกก่อนค่ะ เอาสตรอเบอรี่ ออก เอา ชาไทยออก เอาช็อกโกแลต ออก วาง รส นม วางรส เอาราสเบอร์รี่หรือมะนาวก็ได้ แล้วก็วางรส สุดท้ายการทำแบบฝึก การทำใบกิจกรรมนะคะ นักเรียนอ่านคำชี้แจงให้เรียบร้อยก่อนแนนขึ้นมาเลยไปไปดูก็ได้ เนาะขึ้นไปดูก็ได้นะคะ ขึ้นไปดูคะแนนของตัวเอง อ่ะเดี๋ยวจะแจ้ง เปิดขึ้นมาดูก่อนนะ เปิดขึ้นมาดูก่อนนะคะ เดี๋ยวรอให้เพื่อนทำเสร็จก่อน เดี๋ยวจะ
จากการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในรายวิชาโคดดิ้งสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก จำนวนนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด คน ผ่านเกณฑ์คุณภาพในระดับดีขึ้นไป หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด คน คิดเป็นร้อยละ แปดสิบสามจุดสี่สอง พบว่าการจัดกิจกรรมการเรียนรู้โดยใช้เกมไอติมหรรษา หลังจากที่นักเรียนได้ทำกิจกรรม พบว่าผู้เรียนมีการคิดวิเคราะห์แก้ปัญหาเป็นขั้นตอนและเป็นระบบ โดยการเขียนแสดงอัลกอริทึมในการแก้ปัญหาในใบกิจกรรมไอติมหรรษา มีทักษะกระบวนการกลุ่มในการแบ่งหน้าที่การทำงาน หลังจากนั้นนักเรียนได้ทำแบบฝึกหัดการเขียนผังงานเพื่อแก้ไขปัญหาตามสถานการณ์ผ่าน Live Worksheet